ท่านสื่อมวลชนพอจำได้ว่าการบินไทยเนี่ยครับตอนนี้อยู่ในแผนฟื้นฟูนะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารแผนฟื้นฟู เขาเป็นคน ดำเนินการ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกระทรวงคมนาคมเลยนะครับกระทรวงคมนาคมไม่มีอำนาจในเรื่องนี้เพราะกำลังอยู่ในแผนฟื้นฟู ซึ่งทาง ทางเราเองก็พยายามจะถามว่า ทางการซื้อเนี่ยมันลงทุนมันคุ้มหรือไม่แต่อำนาจของเรามันไม่มีเราล่วงลูกลงไปตรงนั้นไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่ อยู่ในกระบวนการฟื้นฟู แล้วก็ต้องทำตามแผนที่ทาง คณะ กรรมการเนี่ยนะครับมีข้อตกลงกับทาง ศาลฟื้นฟูให้เขาสามารถดำเนินการได้อย่างไร แต่จริงๆทางกระทรวงคมนาคมก็เป็นห่วงมากนะครับว่า เรื่องซื้อเครื่องบินเนี่ยมัน มีภาระแล้วคุ้มทุนหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่ง
ภาระนั้นมันจะเกี่ยวเนื่องกับกับ รัฐบาลงบประมาณของรัฐบาลไหมคะรัฐมนตรีถ้าหากว่าซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วการบินไทยมีการขาดทุนอย่างต่อเนื่องอีก
คือถ้า จำได้นะครับคือเรื่องนี้ ตอนที่การบินไทยช่วงนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับแต่หลังจากที่ทางการบินไทยผลประกอบการไม่ดี ในช่วงนั้นทางการบินไทยก็จะขอ ในสมัยรัฐบาลที่แล้วจะขอเงินเพื่อจะเข้าไปซื้อเครื่องบินทางรัฐบาลในสมัยนั้นไม่อนุญาต ที่จะเพิ่มทุนนะครับทางการบินไทยก็เลยล้มละลายแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการตามที่ศาลล้มละลายทางผู้บริหารแผนก็ทำแผน ให้กับทาง ทางศาล ศาลล้มละลายเพื่อไปดู นะครับเพราะฉะนั้น ในตอนนี้กระบวนการก็อยู่ที่ทางศาล ทางรัฐบาลเองโดยเฉพาะคมนาคมเนี่ยนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถึงแม้เราอยากจะก็มีคอมเมนต์ไปแต่ อำนาจทั้งหมดอยู่ที่เขาถามว่า สบายใจไหมทางกระทรวงคมนาคมก็เป็นห่วงแต่เราไม่มีอำนาจตรงนั้นนะครับ
ข้อห่วงใยตรงนี้ฮะนอกจากการสะท้อนไปแล้วเราสามารถทำอะไรได้ไหมฮะหรือว่าต้องเป็นเรื่องของคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องการฟื้นฟูเลยครับ
ใช่ครับ เป็นอยู่ตรงนั้นเลยอำนาจของเราไม่มีนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็เป็นห่วงเรื่องการบินไทยที่ผ่านมาเนี่ยครับ การบริหารต่างๆก็มีปัญหานะครับ เมื่อวานนี้ สืบเนื่องจากว่าทาง กระทรวงเนี่ยนะครับเราต้องการ ทำตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับเป็น ศูนย์กลางการบินของภูมิภาคในเซาท์อีสต์เอเชีย แต่ปัญหาที่ผมได้รับทราบจากทางสายการบินทั้งหลายนะครับว่าไม่สบายใจในเรื่องของ การที่ ระบบขนส่งกระเป๋า นะครับซึ่งในสมัยรัฐบาลตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีคมนาคมอยู่นะครับ เรามี การให้ สัมปทานของให้กับการบินไทยในเรื่องการจัดการกระเป๋าโดยไม่ต้องประมูลเพราะตอนนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วอีกเจ้าหนึ่งก็คือของ บี เอฟ เอส สองเจ้า แต่ในที่ประชุมเนี่ยครับ ก่อนที่จะมีการประชุมเมื่อวานเนี่ยนะครับผมได้ สอบถามกับทาง คุณชายดีดีการบินไทยว่าทางสายการบินบอกว่าการบริการที่เรื่องกระเป๋าเนี่ย มีปัญหามาก คุณชายเขาบอกไม่มีปัญหาเลย นะครับ
อืม
เขาทำหนังสือยืนยันว่าไม่มีปัญหา
ครับ
ผมก็เอ๊ะสายการบินอีกฝ่ายนึงบอกมีปัญหาทางการบินไทยมีปัญหาเมื่อวานนี้ก็เลย นำทุกฝ่ายมาเจอกันก็ปรากฏว่าทาง สายการบินก็บอกว่ามีปัญหา
อืม
อย่างมากมาย เอ่อเรื่องของ การบินไทยจะต้องมีการจัดบุคลากรเพื่อการเช็คอินต่างๆ
ครับ
ก็ปรากฏว่าบุคลากรที่จัดให้ก็ไม่เพียงพอ
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปขนกระเป๋าก็ไม่เพียงพอแล้วก็ ประสบอุบัติเหตุบ่อย
อืม
นะครับก็เลยผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับไปให้การ การบินไทยจะต้องไปปรับปรุงถ้าเกิดไม่ปรับปรุงมาอันเนี้ยอาจจะไปสู่การที่ทางกระทรวงคมนาคมต้องมาพิจารณาว่าจะทำยังไงในเมื่อมันไม่สามารถตอบสนองกับสิ่งที่ทางสายการบิน ชี้แจงมาได้สายการบินใหญ่ๆอย่างเช่นคาเทแปซิฟิกของ เอเชียนาเนี่ย เนี่ยให้ข้อมูลเป็นอย่างนั้นเลยครับ
จะถึงขั้นเปลี่ยนคนดูแลเรื่องกระมงกระเป๋าเลยไหมฮะในที่สุดถ้าการบินไทยไม่ปรับตัวตรงนี้
ก็ในสัญญาเนี่ยก็ระบุว่าถ้าไม่สามารถทำได้ตามที่ ข้อกำหนดต่างๆในเรื่องการบริการลูกค้าเนี่ยถ้าทำไม่ได้ทาง ก็มีสิทธิ์จะยกเลิกสัญญาครับ
สัมปทานของการบินไทยเขาเขาได้รับ ได้รับอำนาจในการดูแลบริหารจัดการกระเป๋าที่กี่ปีคะ
ถ้าผมจำไม่ผิด ยังเหลือสิบกว่าปีครับ
อืมแต่มันมีปัญหามากเลยเนาะระยะหลังๆกระเป๋าหายกระเป๋าสภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ถูกครับแล้วเช็คอินเนี่ยจัดบุคลากรเข้ามาเช็คอินก็ไม่พอมันทั้งพอเช็คอินช้าเนี่ยก็กลายเป็นว่ากลายเป็นเครื่องต้อง delay เนี่ยมันปัญหาเยอะครับที่ผมบอก
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่วันนั้นที่นายกรัฐมนตรีได้ลงไปดูแล้วเห็นปัญหาใช่ไหมคะรัฐมนตรี
ถูกครับถูกครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเห็นในโซเชียลมีเดียบอกกลายเป็นบอกผมเป็นคนไปอนุมัติให้ <laughs> ซื้อเครื่องบินเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยนะครับ
อ่ารัฐมนตรีเลยจะชี้แจงตรงนี้ด้วยว่าไม่เกี่ยวกับกระทรวงคมนาคม
ถ้า ใช่ถ้าผมมีอำนาจผมก็ต้องให้หยุดไว้ก่อนครับเพื่อจะดูว่าลงแล้วคุ้มคุ้มทุนหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่อำนาจของผมครับ
แต่ในมุมมองของรัฐมนตรีบอกว่าณตอนนี้เนี่ยยังคิดว่าไม่มีความจำเป็นเพราะเครื่องบินเก่าเนี่ยยังจอดแช่อยู่สุวรรณภูมิเยอะแยะเลย
คือต้อง
มีค่าซ่อมบำรุงยังไงคะ
คือต้องให้ความเป็นธรรมกับการบินไทยหน่อยนะครับคือเรื่องเครื่องบินเก่าที่จอดแช่อยู่นะครับจริงๆ ตอนที่ มันเป็นเครื่องบินในส่วนใหญ่จะเป็นสามแปดศูนย์ซึ่งในสนามนั้นเครื่องบินมัน ตอนนั้น ค่าน้ำมันมันเพิ่มขึ้นเยอะเพราะสามแปดศูนย์มันลำใหญ่ทำให้บินแล้วไม่คุ้มค่านะครับก็เลยหยุดบินไปแต่ส่วนหนึ่งที่การบินไทย ช่วงนั้นน่าจะทำก็คือควรจะรีบ ขายอย่างเหมือนของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เขาก็ขายไปแล้วก็แลกเปลี่ยนเครื่องขนาดเล็กลงมาแต่ก็ไม่ได้ทำตรงนั้นครับแต่ช่วงนั้นผมว่าไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าทางดีๆคนปัจจุบันอาจจะไม่ได้ดูแลในช่วงนั้นอยู่ครับ
แต่ณตอนนี้ก็คือถ้าเกิดจะขายก็ส่วนจะขาย
มันมันไม่ตอนนี้ขายเป็นชิ้นส่วนเป็นเศษเหล็กแล้วครับ
ไม่เป็น
อย่างรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยในฐานะผู้กำกับในฐานะที่ผู้ตั้งได้ตั้งดูแลการบินไทยเนี่ยไม่มีอำนาจในการเรียก
เดี๋ยวพอดีเสียงมัน ใกล้นิดหนึ่งครับพอดีเสียงนี้รบกวนผมไม่ได้ยินสักคำถามครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นคนที่ดูแลเรื่องการบินไทยที่ได้รับแต่งตั้งไม่มีอำนาจที่จะเรียกแผนของการซื้อเครื่องบินของการบินไทยมาตรวจดูตรวจ
ผมไม่มีอำนาจนะครับแผนเป็นของทางคณะผู้บริหารแผนซึ่งมีท่านปิยสวัสดิ์อมรานันท์เป็นเป็นประธานผู้ทำแผนไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมนะครับ
ล่าสุดที่คสชตั้งท่านดูแลการบินไทย
ไม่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 ใช่ครับ
ดูแลเรื่อง
คือ ในสมัย ท่านพลเอกประยุทธ์นะครับท่านมีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อไปช่วยเหลือสนับสนุนหาข้อมูลจากการบินไทยว่าเป็นอย่างไร นะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีอำนาจที่จะไปเพียงแต่เป็นการแนะนำต่างๆไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปจัดซื้อจัดจ้างเครื่องบินไม่เกี่ยวกันนะครับ
บอร์ดนี่เสียงท่วมท้นเลยไหมคะรัฐมนตรี
อีกอีกทีนะครับ
บอร์ดบอร์ดของการบินไทยนี่คือมติแบบเสียงเอกฉันท์เลยไหมคะว่าจะต้องซื้อสี่สิบเจ็ดลำอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ดูรายงานที่รัฐมนตรีบอกว่าได้ขอดูรายงานของการบินไทย
คือ ผู้บริหารแผนเขาก็ทำเท่าที่ผมทราบนะครับเพราะรายละเอียดพวกนี้ผมเองก็ไม่ไม่สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับก็ทราบตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็ต้องการซื้ออย่างนั้นเท่านั้นครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ